สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาดูไก่งวงกันนะครับ มีไก่งวงด้วยครับพี่ มีหลายตัวครับ โอ้ย เสียงใหญ่มาก ตัวผู้ครับ โอ้ ใหญ่มากเลยครับผม มีเป็ดด้วย อ้าว มีเยอะแยะนะครับ โอ้โห วันนี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่งวงนะครับ ไก่แจ้ก็มีครับผม โอ้โห หน้าดีมากเลย สวยเลย ตัวใหญ่มาก โอ้โห หนึ่งตัวมีอยู่ 6 กิโลครับ 5 กิโลครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับผม อ้าว ทุกคนนะครับ ที่คนยังไม่รู้จัก ยังไม่เคยเห็นครับผม เป็นไก่งวงนะครับ โอ้โห ไก่งวงตัวใหญ่มาก โอ้โห ไม่ได้เลี้ยงอะไรเยอะแยะ ไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมายนะครับ มีข้าวเปลือก ข้าวพอละครับผม เนี่ย โอ้โห ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวใหญ่มาก โอ้ มีเป็ดด้วย มีไก่ด้วยนะครับ ไก่แจ้ ไก่แจ้นะครับ เอ้ย สวัสดีครับ ไก่แจ้นะครับ เล็กๆ หน่อยๆ ครับ ตัวผู้ครับผม ตัวแม่นะครับ อ๋อ สุดยอดเลย โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โอ้โห งอมไข่ด้วย โอ้ย สองตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้โห ขนนี่หนาเลยเอ้ย เนี่ยหนา โอ้โห คันเลย เสียงคันอย่างนี้วะ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ ชัดๆ เจนๆ เลย นี่ไก่แจ้อยู่นี่ครับ อยู่นี่ด้วย สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก่อนเข้ามาถึงผม ก่อนเข้ามาชมคลิปผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามช่องยูทูบของผมเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม คิดถึงกันมาก คิดถึงกันทุกคนนะครับ ขอกำลังใจหน่อยนะครับ มีอะไรก็เรามาคุยกันนะครับ เรามาศึกษากันครับผม วันนี้มีคลิปไก่งวงนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอให้ปีใหม่โชคดี ปลอดภัย มีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราทุกท่านนะครับ ผมขอให้นะครับ ขอให้เจริญพร นอนหลับสบาย ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดีมากครับผม ขอบคุณมาก แค่นี้ก่อนนะครับ